รอบที่แล้วเก็บผลผลิตได้อยู่แค่ห้าร้อยกว่ากิโลเอง ปกติแล้วจะต้องได้เก็บได้เป็นตันไม่ง่ายเลยครับกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่ดูแลจนใจคิดว่าจะตัดต้นทิ้งต้องใช้ไม้ค้ำครับไม่ไม่อย่างนั้นนี่เดี๋ยวกิ่งมันจะลงไปละละดินเลยครับผลผลส้มนี่จะไปอยู่กองกับดินหมดครับ ครับสวัสดีครับผมลุงอนุชาติสมบูรณ์ศักดิ์ผมอยู่ที่ หนองเสือ ตำบลบึงบอน จังหวัดปทุมธานีครับปลูกส้มเขียวหวานครับก็เดิมทีก็มีพรรคพวกเขาแนะนำมาครับบอกว่าให้ปลูกส้มเขียวหวานเขาบอกว่ามันจะดูแลง่ายเราอายุมากแล้ว เราก็เลยมาลงทุนปลูกส้มเขียวหวานก็ไม่ง่ายอย่างที่ว่าเลยครับเพราะว่าเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะไปหมดปัญหาที่เจอหนักๆเลยก็มาเจอตอนที่ว่า ผลส้มมันร่วง ร่วงช่วงที่ว่ากำลังกำลังติดลูกกำลังจะสวยงามอย่างชนิดว่าหาหาหาที่เปรียบไม่ได้ พอลูกพอเริ่มได้ขนาดปั๊บผลส้มก็จะร่วงทิ้งลูกจากต้นทั้งหมดเหลือผลผลิต รอบที่แล้วเก็บผลผลิตได้อยู่แค่ห้าร้อยกว่ากิโลเอง ปกติแล้วจะต้องได้เก็บได้เป็นตัน หลายๆตันเลยนะครับทั้งหมดนี่ปลูกอยู่สองร้อยต้นครับครับส่วนใหญ่ก็จะไว้อยู่สองปีแล้วก็เริ่มไว้ลูกได้ครับก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ใส่ปุ๋ยและใส่ยาฆ่าแมลงพวกอะไรต่างๆนะครับแต่ปัญหาก็ยังอยู่ที่ว่าผลส้มเนี่ยมันร่วงสาเหตุเขาบอกว่ามาจากโรคฮวงหลงปิงที่ผมได้เข้าไปไปถามทาง ที่มหาลัยวิทยเกษตรนะครับเป็นกันแทบทั้งนั้นนะครับผมไม่ง่ายเลยครับกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่ดูแลจนใจคิดว่าจะตัดต้นทิ้งเปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นแล้วครับพอเริ่มใช้รู้สึกว่าเออหลายอย่างก็ดีขึ้นใบเบยเขียวต้นเต้นแข็งแรงแตก แล้วก็พวกอุปสรรคไอ้พวกหนอนพวกแมลงก็น้อยลงจะเป็นโรคใบแก้วทำให้ ลูกไม่ค่อยติดลูกครับถามว่าอันตรายมันก็มีผลอันตรายนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มันทิ้งลูกครับผมเว้นระยะการฉีดนี่ก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบห้าวันครับผม ฉีดครั้งรู้สึกว่าใบเบยใบส้มนี่จะสวยขึ้นจะแตกแล้วก็เขียว ใบแก้วก็จะน้อยลงเท่าที่ดูนี่ก็จัดว่าผลผลิตที่ออกมาก็ได้ดีพอสมควรเลยล่ะครับใบเบยเนี่ยจะเขียว สวย แล้วก็เริ่มแตกใบอ่อนขึ้นมาอีกเท่าที่สังเกตดูผลก็ผลผลิตที่ออกมาตอนนี้เป็นที่พอใจมากๆเลยครับถ้าไม่ร่วงนะครับโอเคครับเที่ยวนี้ก็คงจะได้พอพอเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยครับที่เคยไปถามมาก็เป็นกันแบบทุกแทบทุกที่เลยครับ คือผลร่วงนี่เป็นเหมือนกันหมดครับส้มพันธุ์นี้มันจะออกปกติแล้วถ้าถ้าเจริญเต็มวัยแล้วนี่ก็ผล ผลจะออก ไม่ถึงกับหวานจัด จะหวานอมเปรี้ยวน้อยๆลูกจะออกสีเขียวครับผมถ้าสุกเต็มที่ก็จะออกสีเหลืองเหมือนกันครับ ช่วงนี้ที่ดูแลก็คือจะทำยังไงไม่ให้ ผลส้มมันร่วงอย่างเดียวครับตอนนี้ เราก็พยายามดูแลแล้วก็พยายามฉีดยาตามตามโดสที่ให้มา ว่ากี่วันเจ้าที่ทางเกษตรแนะนำให้ฉีดยาครับผมฉีดยาเข้าต้น ใบก็มีส่วนครับใบก็จะมีทั้ง พวกเชื้อราเอ่ยทั้ง พวกแมลงกัดใบแล้วใบจะไม่สวยเหมือนตอนนี้นะครับใบมันจะออกว่าใบไม่เคยเต็มต้น แล้วใบจะออกหงิกๆแล้วก็มีเป็นใบแก้ว ทำให้ส้มที่ออกมามันได้ผลผลิตไม่ไม่ดีเลย ร่วงเกือบหมดครับได้ผลผลิตอยู่แค่ประมาณสักเที่ยวที่แล้ว ได้ผลผลิตอยู่ประมาณสักห้าร้อยกิโลได้เนี่ยครับเริ่มเนี่ยช่วงเนี้ยครับที่ไว้ลูกกำลังเริ่มติดเนี่ยนะครับที่เห็นเห็นเนี่ยลูกกำลังเริ่มติดเป็นพวงเป็นพวง ลูกจะขนาดขนาดนี้ใหญ่กว่านี้นิดนึงครับอีกประมาณสักเดือนหนึ่งครับนะครับมันจะเริ่มทิ้งลูกใบมันจะไม่สวยแบบนี้เลยใบมันจะกระล่อนกระหลอเลย แล้วก็ใบยังหงิกเป็นแบบเขาเรียกตามชาวบ้านเขาจะเรียกใบแก้ว ใบที่มันจะออกหงิกๆออกออกเหลืองแล้วก็หงิกๆนะครับ ไม่สวยเลยใบ ผมก็คงต้องใช้ต่อไปครับตอนนี้ตอนนี้ใจมันก็ทุ่มให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่า โอเคว่า มันดีขึ้นเห็นเห็นผลได้ชัดทันตาเลยครับนี่ตอนนี้เราก็พยายามดูอยู่ดูผลดูลูกส้มอะไรต่างๆผมดูแล้วมันก็ดีดีดีกว่าเที่ยวที่แล้วเยอะครับ ก็สังเกตอยู่ครับว่าผลส้มเป็นยังไงจนว่าต้อง เที่ยวนี้ต้องหาไม้มาค้ำกิ่งเพื่อ ไม่ให้มันร่วงโรยมาติดดินไม่งั้น ผลส้มที่กำลังผลิอยู่ถ้าลูกใหญ่ๆขึ้นแล้วมันก็จะห้อยติดดินเลยนะครับเริ่มดกเต็มต้นเลยครับไปเดี๋ยวเราผมจะพา เข้าไปชมสวนส้ม ว่าเป็นยังไงบ้างว่าผลผลิตที่ออกมาวันนี้ดีแค่ไหนที่ได้มาถ่ายทำกันเนี่ยครับ
สนับสนุนโดย ชฎาเทพโกโก้ชฎาเทพโดโด สารสกัดเกรดพรีเมียมจากประเทศสเปน สองขวดครบ จบทุกการบำรุง สนใจโทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอดชฎาเทพ
ส้มตอนนี้จัดว่าออกได้แบบว่าเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยครับผมหลังจากที่ใช้สามเที่ยวนี่รู้สึกว่าผลส้มออก ออกได้ดีมากครับต้องใช้ไม้ค้ำครับไม่ไม่อย่างนั้นนี่เดี๋ยวกิ่งมันจะลงไปละละดินเลยครับผลผลส้มนี่จะไปอยู่กองกับดินหมดครับมีสิทธิ์ครับผม ถ้าไม่ค้ำนี่ ถ้าเดี๋ยวกลายเป็นว่าเก็บผลผลิตไม่ได้อีกส้มลงไปกองอยู่กับดินนะครับก็คิดว่าอีกระยะประมาณสักเดือนเดือนกว่าเนี่ยครับจะลูกจะใหญ่กว่านี้อีกอีกอีกสักระยะหนึ่งครับทีนี้จะเริ่มทิ้งลูกครับผมปัญหาที่เจอมาใช่ครับ แต่ตอนนี้หลังจาก มาเดินเดินดูจับผลส้มดูดูขั้วดูกิ่งรู้สึกว่าก็ดีขึ้นนะครับแน่นหนาขึ้นนะครับเท่าที่มองนี่น่าจะเหนียวขึ้นกว่าเก่าขึ้นเยอะเลยครับเพราะตอนนี้เราให้สม่ำเสมอด้วยครับแต่ว่าเออมาแนะนำผมเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องนำดินไปตรวจที่กระทรวงเกษตรนะครับเที่ยวที่แล้วนี่ผลออกมานี่จะออกเปรี้ยวครับ คือเก็บ ได้อยู่ประมาณสักห้าร้อยกิโลเที่ยวที่แล้วนะส้มเวลาทานแล้วบอกว่า แกะพอทานปั๊บโยนทิ้งเลยดีกว่า คือจะออกเปรี้ยวเลยครับเปรี้ยวแต่ไม่ถึงกับไอ้นั่นเปรี้ยวแล้วก็ชืดชืดเปรี้ยวๆคล้ายๆว่าทานแล้วไม่อร่อยเลยไม่ไม่ว่าไม่คิดว่าเป็นส้มอะครับ รสชาติมันก็จะหวานนะครับครั้งแรกตอนนั้นที่ปลูกก็หวานครับ แต่มาเที่ยวเนี่ยแต่เที่ยวหลังนี้ที่ออกมันจะมีบางลูกที่ว่ามันมันเกิดมาแล้วมันโตแล้วมันหลงอะครับ เราก็ได้เก็บมาลองทานดู จัดว่าหวานขึ้นนะครับผมเออยังน่ากินยังบอกว่าเออค่อยเป็นส้มหน่อย ก่อนนี้ทานแต่ว่าแต่มันน้องๆมะนาวครับออกเปรี้ยวแต่มันเป็นแบบว่าส้มตกค้างรุ่นรุ่นที่รุ่นออกก่อนนะครับลองเอาส้มมาทานดูเอ ส้มเราก็หวานแล้วนี่เนาะรสชาติดีขึ้นเยอะๆเลยครับ ค่อยเออค่อยทานแล้วบอกเออนี่นี่ละส้ม ผลผลิตเที่ยวนี้ถ้าออกมาอย่างอย่างอย่างเท่าที่ที่ทานไปเที่ยวที่แล้วนี่ผมก็พอใจเลยนะครับแถวนี้หลายหลายที่แล้วขนาดคนที่มาแนะนำเราเราปลูกส้มเนี่ย เขายังตัดทิ้งไปแล้วเลย เราเองก็คิดจะตัดเหมือนกันแต่ผมก็บอกแม่ไว้บอกว่า ใจเย็นๆนะเราต้องหาวิธีจนได้จนผมครับต้องลองอีกสักตั้งครับ ว่าจะเป็นยังไงถ้าถามผมตอนนี้ผมบอกว่าผมพอใจมากๆครับ เพราะว่ามันทำให้เรามีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปครับถ้าจริงๆแล้วก็มีลดนะฮะเพราะว่าผมก็ ใช้ปุ๋ยน้อยลงไปเยอะเลยครับ ปุ๋ยก็มีแค่แค่ว่าเหลือแค่ปุ๋ยปรับสภาพดิน แต่ตอนนี้ ยาฆ่าแมลงก็ผสมน้อยลงแทบจะไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกันฉีดจนกว่าจะเก็บผลผลิตได้แหละครับเพราะว่าคงต้องฉีดไปแบบนี้ตลอดแหละครับสิบห้าวันครั้งหรือสิบวันครั้งเนี่ยครับ ผมคงจะฉีดไปตลอดจนฝ่าจะเก็บผลผลิตนะครับ ก็คงอีกประมาณ ห้าหก เดือนน่าจะเก็บผลผลิตได้ครับประมาณช่วงปีใหม่นะครับในความรู้สึกผมตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมดูแลส้ม ได้น้อยลงไม่ต้องมาคอยดูว่าเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่หรือเปล่าจะมีโรคอันนู้นอันนี้แทรกไหมเพราะผมเท่าตรวจเช็คดูจากต้นแล้วก็ใบต่างๆเป็นสิ่งที่พอใจมากๆครับลูกดกขึ้นเยอะเลยครับลดน้อยลงครับยาฆ่าแมลงนี่ใช้เหลือน้อยมากๆเลยครับปัญหาอยู่แค่ตรงนี้ครับผมผลส้มไม่ร่วงแล้วก็ส้มออกมาหวานก็เป็นสิ่งที่พอใจที่สุดแล้วของชาวไร่ชาวสวนแต่ดูแล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะครับเพราะตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่ เห็นเห็นได้ชัดๆนะครับว่า เป็นไปได้แน่นอนครับเขาไม่เคยเอาไปเช็คกันเลยส่วนใหญ่เขาก็แนะนำกันต่อๆต่อๆกันไปครับว่าใช้อย่างนี้ใช้อย่างนั้นไปใช้ปุ๋ยตัวนี้ใช้ปุ๋ยตัวนั้นแต่ปัญหาก็ยังเจอกันอยู่ตลอดมันก็มีช่วยได้แต่ส่วนน้อยอะครับยังแก้ไม่ได้ตรงจุดกันจริงๆอะครับตอนนี้ของผมเองเนี่ยผมแก้ได้ตรงจุดพอสมควรเลยครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ของเราถ้าได้ได้ผลลักษณะนี้เดี๋ยวเราก็ได้แนะนำเพื่อนๆได้ทั่วถึงนะครับในย่านนี้ทั้งย่านนะครับ เพราะรู้จักกันแทบทั้งนั้นนะครับ
เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ